ด้วยสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดสุพรรณบุรี จากเดิม ที่มีภูมิทัศน์ที่ทรุดโทรมและบริเวณโดยรอบไม่มีรั้วรอบขอบชิดที่ปลอดภัยต่อบุคลากรและทรัพย์สินของทางราชการ ทั้งนี้นายโกเมนจินาวัน ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดสุพรรณบุรี และนายภูริพัฒน์ศรีแจ่ม รองผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดสุพรรณบุรี ได้ตระหนักถึงความสำคัญดังกล่าว จึงดำเนินการจัดทอดผ้าป่าสามัคคีเพื่อการศึกษาเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา พร้อมด้วยผู้บริหารสกร.อำเภอ และบุคลากรในสังกัด นักศึกษาประชาชนทั่วไป ที่ร่วมกัน นำปัจจัยมาทอดผ้าป่าสามัคคีในครั้งนี้ โดยมี เจ้าคณะจังหวัดสุพรรณบุรี ให้คำปรึกษาในวันประชุมเตรียมความพร้อม และท่านเป็นผู้ดำเนินการให้ในนามคณะสงฆ์จังหวัดสุพรรณบุรี
ขอโอกาส คณะสงฆ์ทุกรูปที่มา แผ่เมตตาจิตเจริญพระพุทธมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคล กับ สำนักงาน ส่งเสริมการเรียนรู้ ของจังหวัดสุพรรณบุรี ในพิธีทอดผ้าป่าเพื่อการศึกษาทุกรูป อีกทั้งเจริญพรท่าน รองผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี ในนามตัวแทนของผู้ว่าราชการจังหวัด ซึ่งเป็นประธานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ของศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้หรือกศน.เดิม ตลอดถึงหัวหน้าส่วนราชการ ทุกภาคส่วน พ่อค้าประชาชนที่มีส่วนร่วมในการจัดการ ทอดผ้าป่าครั้งนี้ทุกท่าน ก็ขออนุโมทนา เพราะว่าเมื่อตอนที่ท่าน ผู้อำนวยการ ไปปรึกษา ก็คำนวณว่าค่าใช้จ่ายน่าจะประมาณ สี่ห้า แสน สำหรับเรื่องแรกที่คิดจะทำก็คือ ปรับภูมิทัศน์ โดยเฉพาะ เกี่ยวกับ รั้วอาณาเขตซึ่งเราจะเห็นว่าเป็นเพียงเสาปูน แล้วก็ขึงด้วยลวดหนามเก่าๆ ท่านก็มีความคิดอยากจะปรับหน้าตาให้มันดูดีหน่อยหนึ่ง แล้วถ้ามันมีเงินส่วนเหลือ ก็จะได้จัดทำเรื่องอื่นๆที่มันจะเอื้อประโยชน์ต่อการจัดการศึกษาในรูปแบบของกศน.
และมีนายธีรยุทธ์ จันดิทวงศ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี เป็นประธานฝ่ายฆราวาส ทั้งนี้ นายณัฐพัฒน์ สุวรรณประทีป ผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี ได้ร่วมเป็นเกียรติทอดผ้าป่าเพื่อการศึกษา พร้อมหัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ พนักงานเจ้าหน้าที่ และประชาชนทั่วไป โดยยอดเงินรวมทั้งหมด ของการทอดผ้าป่าสามัคคีเพื่อการศึกษาในครั้งนี้ เป็นจำนวนเงิน แปดแสนหกหมื่นหกพันห้าร้อยเจ็ดสิบ บาท เพื่อใช้ตามวัตถุประสงค์ในการพัฒนาปรับปรุงอาคารสถานที่ต่างๆ ทั้งรั้วรอบบริเวณสำนักงาน ถนนบริเวณภายในสำนักงาน และสภาพแวดล้อมโดยรอบของสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดสุพรรณบุรี เพื่อให้มีความปลอดภัยมากขึ้น และเพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกให้กับบุคลากร นักเรียน นักศึกษาสกร ตลอดจนประชาชนทั่วไป ที่เข้ารับบริการ ณ สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดสุพรรณบุรี